สวัสดีครับ ผมช่างแอมนะครับ จากร้าน Smile IT นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Surface Pro สี่ นะครับ เราวันนี้ผมจะมาสรุปงานนะครับ เครื่อง Surface Pro สี่ เครื่องนี้นะครับคืออาการที่ลูกค้าเข้ามาให้กับทางร้านแก้ไขนะครับ ก็คือ แบตเตอรี่บวมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่เก่าของลูกค้านะครับ ที่บวม นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านคนไหนนะครับ ที่ มีคอมพิวเตอร์หรือ notebook อะไรก็ได้นะครับ ถ้ามีอาการ ที่ไม่ค่อยดีก็สามารถนำให้ ทางร้านเข้ามาตรวจสอบแก้ไขหรือเช็คอาการเครื่องได้นะครับ ทางร้าน Smile ไอ ที ของเรานะครับ มีทั้งหมด ห้า สาขานะครับ มี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปิ และสำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ สี่ สาขานะครับ ต้อง ปิดตามนโยบายของทาง รัฐบาลนะครับ จึงมาตอนนี้ก็ เรามาอยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะครับ ที่ประเวศนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนสะดวกก็ ไม่สะดวกมาก็สามารถส่งเครื่องมา ให้ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศได้นะครับผม เราจะมาเทสกันนะครับ ทัชปกตินะครับ เสียงใช้ได้นะครับผม การเข้าเบราว์เซอร์ใช้ได้นะครับ
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมากจนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคยลาไม่เคยมอง และเธอรัก
นะครับ วันนี้ช่างแอมก็ขอสรุปงานเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ Surface Pro สี่ เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ